นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยคู่ที่2ครับโอ้โหคู่แรกนี่จบไปแบบสุดมันเลยคู่ที่2ครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เท็น ส.จิตพัฒนา ฝ่ายน้ำเงินเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับ นี่ครับกำลังไล่ลำมวยอยู่เลยครับนี่เป็นชมหน้าของฝ่ายแดงครับเจ้าซุปเปอร์เท็น ส.จิตพัฒนา เรามาฟังประวัติคร่าวๆของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงซุปเปอร์เท็น ส.จิตพัฒนาหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นายภูริพัฒน์บุญสุขนะครับภูลสุข
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการ
ครับชนะ37แพ้18แล้วก็เสมอ1ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับ เป็นนักชกจากสปป.ลาวครับดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนของแม็กมวยไทยด้วยครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับ คุณน้อยบ้านโป่งนะครับพี่น้อยบ้านโป่งของเรานี่เองก็มีครูออสแสนศึก ให้การสนับสนุนนะครับ ก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอแสนศึก56 ครั้งชนะ41แพ้11แล้วก็เสมอ4ครั้งครับ
เอาละครับเริ่ม มาแล้วนะครับยกแรกไฟที่แล้วนั้นโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านจริงๆแล้วครับซุปเปอร์เท็นนั้นพลาดท่าโดนนับไปก่อนนะครับแต่ว่ามาเร่งไปปลายเฉือนเอาชนะไปอย่างสุดมันนะครับไฟนี้ก็ล้างตากันอีกครั้งหนึ่งมาดูว่าเพชรบุญช่วยเขาบอกว่าไฟนี้นี่ซ้อม เตรียมตัวมาดีกว่าไฟที่ผ่านมานะครับวันนี้จะชำระแค้นได้หรือเปล่าหรือจะโดนซุปเปอร์เท็นย้ำแค้นก็ต้องติดตามกันแล้วครับ
ขาใจแล้วครับเพชรบุญช่วยครับเดี๋ยวดูไฟต์นี้ครับเตะซ้ายดึงหลบได้ คราวที่แล้วอย่างที่พี่อารีเรียนไปครับได้นับตุนด้วยเตะขวามาสักครู่นี่เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินครับ มวยจากสปป.ลาวครับที่นี่เปิดกว้างเลยครับ หลายๆประเทศหลายๆชาติครับ มาชกในสายศึกของเพชรยินดีครับยกแรกก็ยังไม่รีบไม่ร้อนนะครับพยายามดูพยายามเนี่ยครับเตะขวาไปหลุดครับ
นี่ครับ ยกแรก เรียนแจ้งท่านผู้ชมนะครับ ใน วันเสาร์ที่ 11 มีนาคมครับเสาร์หน้าครับรายการนัดดีครับที่จังหวัดชุมพรครับมหกรรมมวยไทยลากย่าศึกเจ้าเดิมพันมวยย้อนยุคนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าเทศบาลตำบล วังตะกอนะครับอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรทีมงานของไอสู้นะครับไอสู้ก็คืออดีตมวยดังนะครับไอสู้ศักดิ์อำพันธ์ ก็ประกบคู่มวยไว้ครับคู่เอกครับสิทธิ์ลักษณ์ศักดิ์อินเตอร์ เจอกับพลายแก้วศูนย์กีฬาบ้านตรังนะครับมีเงินรางวัลพิเศษด้วย 20,000 บาทครับแล้วก็คู่มวยชั้นนำอีกคับคั่งเลยในวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมครับมหกรรมมวยไทยลากย่าศึกเจ้าเดิมพันมวยย้อนยุคครับที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับเรียนเชิญครับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับสจ.จงกับผู้ใหญ่นกครับให้การสนับสนุนครับเรียนเชิญครับ
ครับโดยมีนายกอ้อยนะครับนายสมบัติดึงสุวรรณนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังตะกอนะครับแล้วก็นายวันชัยขุนนรินทร์ปลัดอาวุโสนี่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นประธานจัดการแข่งขันครับ
นี่ครับ <laughs> เสาร์หน้าที่ชุมพร 11 มีนาคมครับนัดใหญ่นัดดีเลย เรียนเชิญครับพี่น้องใกล้ๆชุมพรภาคใต้คุณเอกชุมพรก็ต้องเชิญไปครับ
ครับผม เอาเตะขวาเจาะไปก่อนเลยครับผู้ที่เคยได้นับแล้วก็แพ้คะแนนมาครับหมดยกแรกพักแป๊บเดียวครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเกาะลันตาจัดนัดดีไว้ให้ดูครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ17 มีนาเกาะลันตากระบี่ครับเดชชัยยากับแสนสนครับ มังกรเหล็กนะครับมังกรเหล็กเจอกับโฟวินครับแล้วก็ไปดูเพชรชลธารกับปตักนินครับ17 มีนานะครับเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ
เอาละครับเริ่มมาได้นะครับยกที่2เริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันรูปร่างช่วงชกนั้นเสียเปรียบนะครับซุปเปอร์เทนซ้ายนะครับซ้ายกับขวาซ้ายยาวๆของซุปเปอร์เทนไฟนี้จะได้ทำงานหรือเปล่ามาดูว่าเพชรบุญช่วยดีนักชกจากสปป.ลาวนะครับแต่ว่าอาวุธมวยนั้นแรงทุกลูกเหมือนกันครั้งที่แล้วนั้นได้นับก่อนแล้วก็มาพลาดท่าพ่ายแพ้ไปอย่างเฉียดฉิวครับ
เดี๋ยวต้องดูครับภาคที่แล้วมาที่พี่อาลีแจ้งไว้มันเดือดพลิกไปพลิกมาคนโดนนับพลิกกลับมาชนะเดี๋ยวต้องดูครับไฟนี้จะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าครับคุณเอก
ก็พลาดไม่ได้แล้วครับอย่ากระพริบตาก็แล้วกันครับคู่แรกเปิดหัวมาก็พลิกไปแล้วนะครับ ไม่รู้กี่ตลบเลยครับเดินเข้าหาครับเพชรบุญช่วย ค่อยๆขยับเข้าไปครับซ้ายกับขวานะครับกรรมการบอก ชกกันหน่อยครับอย่าจ้องกันนานครับสับมือแล้วก็เอาเลยไม่เอาครับเอาหรือไม่เอาครับ แข้งซ้ายมาครับซุปเปอร์เทนเพชรบุญช่วยพยายามก่อนในเจอกำแพงครับเจอกำแพงครับสกรูมายังตีไม่ได้
โอ้โหเลยว่าพอออกแข้งซ้ายแล้วก็ตั้งเอาไว้เลยนะครับซุปเปอร์เทนเพชรบุญช่วยไม่สนแล้วอาศัยรูปร่างวงในเบียดเข้าไปเวลาปล้ำนี่ปล้ำน่ากลัวแล้วก็ตีได้หนักตีได้แรงนะครับดูว่าซุปเปอร์เทนเองก็ยังไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่นะครับวงในมีตั้งแขนเอาไว้ไล่แขนดูวงนอกนี่ฝีมือนะครับจัดเหลือเกินนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ถือว่าเป็นอาชีพหลักครับ
นี่ครับมาติดเข้าไปจอมบูอยู่แล้วครับน้ำเงินเพชรบุญช่วยมา ดาวดังจอมบูจากสปป.ลาวอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ครับแหมพกแค้นมาเต็มกระเป๋ามาเคยชนะมาครับแต่ว่าไฟที่แล้วโดนนับโอ้โหดูครับมาเน้นกำปั้นเลยครับเจ้าซุปเปอร์เทนโอ้โหดูครับมาตอนนี้วงในมาโอ้โหดูหน้าตาแกมั่นใจนะครับ
โอ้โหแทงซ้ายแล้วเนี่ยครับพยายาม แช่ไว้เลยครับซุปเปอร์เท็นครับเพชรบุญช่วยขยับเข้ามาครับเตะขวา เจอศอกครับวงในตีเข่าขวาครับเพชรบุญช่วย ตีเข่าขวาไป ไล่แขนสู้แทงซ้ายคืนมาครับซุปเปอร์เท็นครับเพชรบุญช่วยมีหมัดมาสลับด้วยนะครับ
ดูว่าเพชรบุญช่วยนี่ของหนักๆเริ่มมานะครับทั้งหมัดทั้งแข้งแล้ววงในนั้นปล้ำตีได้แรงได้เหนียวนะครับชนเข้าไปเรื่อยมาดูว่าซุปเปอร์เท็นหยุดไม่ได้นะครับแข้งซ้ายที่ว่าจัดจ้านนั้นต้องออกตลอดต้องรบกวนตลอดแล้วก็มีหมัดมีศอกด้วยมาดูวงในโอ้โหตัวเล็กนะครับแต่ว่าปล้ำบนสู้บนเลยไม่ยอมเหมือนกันเอามาดูกันคู่นี้นี่ความเร้าใจไม่แพ้ไฟแรกที่ผ่านมาแน่นะครับเพราะว่าอาวุธมวยนั้นก็แรงด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ต่างฝ่ายต่างโดนเบียดเข้าไป เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
บุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณคูโบต้าครับนวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตครับ พร้อมด้วยเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับ 0863557893 ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาเริ่มกันยกที่3นะครับความเร้าใจนี่ไม่ลดน้อยลงจากไฟที่แล้วแน่ทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวเพชรบุญช่วยขยับเข้าไปมีแข้งนำไปก่อนซุปเปอร์เท็นนี่ก็มีหมัดซ้ายนะครับคอยจิ้มรบกวนเอาไว้เอาแล้วครับเริ่มจะติดตัวซุปเปอร์เท็นซ้ายต้องสกัดเอาไว้โอ้โหดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงแล้วครับเพชรบุญช่วยเบียดเข้าไปปล้ำในเอาล็อกได้ล็อกได้เริ่มจะตีได้หรือเปล่านะครับโอ้โหออกมาเนื้อเน้นๆเหมือนกันครับ
โอ้โหหายใจลดต้นคอแล้วนะครับเพชรบุญช่วยครับเดินต่อลุยต่อครับเตะจ่อไปก่อนใจกำปั้นซ้ายคืนมาแทงขวาครับแทงเข่าขวายัดเข้าไปโต้คืนด้วยเข่าซ้ายครับเพชร ซุปเปอร์เท็น เพชรบุญช่วยว่ายังไงครับว่ายังไงเอาแทงขวาแทงเข่าขวายัดเข้าไปครับโอ้ยแรงเหลือเกินชั่วโมงนี้
โอ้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 นี่ครับ อ้าว โอ้โหดูครับโอ้โห อีกแล้วครับโอ้แต่ว่าไฟนี้ครับแม่น็อกเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าโดนไปหนักๆทั้งนั้นนะครับเพชรบุญช่วยไฟนี้นี่ถอนแค้นสำเร็จนะครับคุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติก็ขึ้นไปดูอาการแล้วครับ โอ้โหวันนี้นี่ถือว่าเร้าใจนะครับเบียดตั้งแต่ยกแรกๆพอต้านไปปะทะ ต้านไม่อยู่เลยครับโดนปะทะหนักๆ
ครับ โอ้โหนี่ครับแหมวันนี้สางแค้นสำเร็จเลยครับเพชรบุญช่วยดูภาพช้าดูภาพช้าโอ้โห แม่ภาคแรกว่าเดือดแล้วดูภาคนี้ครับ โอ้โหโมโหครับแกบอกไฟที่แล้วแกได้นับแต่มาพลิกแพ้